ท่านจะสังเกตว่าคำว่าดุลยภาพแห่งอำนาจนั้นมันมีความลึกซึ้งนะมันน่าจะมาจากภาษาอังกฤษ ในคำที่ว่า balance of power ใช่ไหมครับอำนาจมันจะต้องแบ่งกันนะ อาจารย์ ไชยันต์ครับ ผมจะถามอาจารย์คนแรกนะครับ จริงๆแล้วเขาให้ผมเนี่ยแนะนำแต่ละท่านนะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำทีละคน เมื่อพูดนะครับเราจะไม่แนะนำก่อนนะฮะเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกนะครับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรไชยันต์ รัชกูลนะครับจะมาคุยกับเราในเรื่องของไขปริศนา เล่าให้เราฟังหน่อยครับอาจารย์ ดุลยภาพแห่งอำนาจ คืออะไรดุลยภาพแห่งอำนาจในโลกนี้มีอย่างไรแล้วของอาจารย์ปรีดีเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
ช่วยถือ ช่วยถือ ครับ คือการจะเข้าใจประเด็นนี้ผมเอาเรื่องว่า ดุลยภาพของอำนาจเป็นยังไงต้องดูต้องดูแบบแผนการเมืองไทยว่าแบบแผนการเมืองไทยมันเป็นอย่างไร เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ อำนาจนิติบัญญัติเนี่ย หรืออำนาจรัฐสภาเนี่ยจากการเลือกตั้ง ความจริงมันเป็นเพียง ยอดของภูเขาน้ำแข็ง นะครับแล้วก็อำนาจบริหารอำนาจรัฐบาลมันก็เหมือนกันครับเป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง นะองค์กรของรัฐบาลละองค์กรของรัฐหลายองค์การหลายองค์กรไม่ขึ้นอยู่กับสองอำนาจนี้ครับ นะไม่ขึ้นอยู่กับสองอำนาจนี้ เพราะอำนาจรัฐนั้นมีหลายองค์กรมากทั้งกว้างและลึกเป็นภูเป็นอำนาจภูเขาที่อยู่ใต้น้ำ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจที่ครอบครองอาวุธ ก็คือทหารและอำนาจตามประเพณีที่ตกค้างมาจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อำนาจสองอำนาจนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจของรัฐสภาและไม่ได้ขึ้นกับอำนาจของรัฐบาลฮะ แล้วก็เราเห็นว่ามองจากการเมืองไทยในปัจจุบันนี้มองการเมืองไทยปัจจุบันจากข้อคิดและบทเรียนจากการเมืองของการเมืองไทยในสมัยคณะราษฎร นะคือหมายความว่าเรามอง เรามองการเมืองไทยปัจจุบันจากความเข้าใจของการเมืองไทยในสมัยคณะราษฎร เราจะพบว่าอำนาจที่ครอบครองอาวุธเนี่ย นะและอำนาจตามประเพณีที่ตกค้างมาจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยนะครับเป็นพันธมิตรกันแน่นแฟ้นมากขึ้น นะหลังจากการสิ้นสุดของยุคของคณะราษฎรในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา สองอำนาจนี้ยิ่งเป็นพันธมิตรกันแข็งแรงมากขึ้น นะผลพวงจากรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยิ่งมีกลไกวางให้กับอำนาจพันธมิตรทั้งสองนี้แข็งแรงยิ่งขึ้น นะเช่นยกตัวอย่างนะครับพระราชบัญญัติ ระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การแต่งตั้งสว นะที่ลดทอนความหมายของเสียงของราษฎร นะองค์กรอิสระต่างๆอิสระในเครื่องหมายคำพูดนะครับนะการรุกเงียบของกรมนซึ่งอาจารย์พงษ์ทองก็จะรู้ดีในเรื่องนี้นะฮะ รวมทั้งอำนาจที่เรียกอำนาจอิสระต่างๆอันนี้ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นกับทั้งนิติบัญญัติแล้วก็ไม่ขึ้นทั้งอำนาจบริหาร นะเราอาจจะเถียงแต่ว่าดีไหมดีไหมที่มีองค์การอิสระดี ดีแต่เงื่อนไขที่ว่าจะต้องมาจากระบบประชาธิปไตยแต่เราพบว่าอำนาจขององค์กรอิสระหลายอำนาจมาจากผลเป็นผลพวงของรัฐประหาร นะผลการเลือกตั้ง ในสองสามวันข้างหน้านี้ ไม่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยแม้ว่าแม้ว่าแม้ว่าขั้วของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยจะได้อำนาจทางรัฐสภาซึ่งเป็นไปได้ และรัฐบาลก็อาจจะแต่งตั้งได้ แต่แต่คงจะถูกบั่นทอนด้วยองค์กรจากขั้วพันธมิตรระหว่างอำนาจทางทหารกับอำนาจประเพณีนี้เนี่ยอย่างหนัก นะ คือไอ้แบบแผนการเมืองไทยเรามองเอาเอาพูดสำนวนเป็นสำนวนมวยนะครับมันมีหลายยกนะยกหนึ่งฝ่ายประชาธิปไตยอาจจะชนะแต่ก็จะต้องถูกโต้กลับเหมือนกับกรคณะราษฎรและจะทำให้แพ้ได้ นะแต่ฝ่ายประชาธิปไตย นี่เป็นความหวัง นะในการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่น่าจะถูกทำลายง่ายๆเฉกเช่นชะตาของคณะราษฎร นะเพราะว่าเพราะว่า องค์กรของ พลังประชาธิปไตย ปัจจุบันนี้แข็งแรงมากกว่าเมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว นะ แล้วก็จะแข็งแรงไม่ใช่จะแข็งแรงแข็งแรงมากกว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการทำรัฐประหารเนี่ย นะฮะ การการการกระทำรัฐประหารเนี่ยมันยิ่งยากขึ้นทุกวันนะเราไปดูประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ การรัฐประหารของไทยนะครับบางครั้งนะครับเพียงแต่ไปยึดกรมประชาสัมพันธ์เพียงแต่ประกาศทางวิทยุก็สำเร็จแล้วนะแต่ปัจจุบันคงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเราจะเห็นว่าการทำรัฐประหารจะต้องใช้พลังอย่างมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเห็นครั้งสุดท้ายนี่เราก็จะเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่า เฉพาะกำลังทางทหารเนี่ยไม่เพียงพอนะต้องใช้กำลังที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ากำลังมวลชนนะนะฮะที่เขาเรียกอะนะถึงจะทำรัฐประหารสำเร็จ และรัฐประหารครั้งต่อๆไปก็คงจะไม่ง่ายแหละครับก็คงจะไม่ง่ายอย่างที่ผ่านมา อย่างช่วงในปี สองพันห้าร้อย แล้วนะ แต่ว่าสมัยคณะราษฎรเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ สองสี่เจ็ดห้า ถึง สองพันห้าร้อย เนี่ย มีไม่มีฐานกำลังทางประชาธิปไตยไม่มีพลังของราษฎรเท่ากับปัจจุบันนะเพราะฉะนั้น ประเด็นก็คือว่า บทเรียนของคณะราษฎร นะราษฎรคณะราษฎรเนี่ยมอบพื้นฐานให้เรายืน ก็คือเป็นอิฐก้อนแรกให้เราได้ก่อความเป็นประชาธิปไตยขึ้นมาอันนั้นก็หนึ่งละอันที่สองที่สำคัญมากคือประสบการณ์และบทเรียน ท่านอาจารย์ขอขอเรียก ขอเรียกปรีดีคือบังเอิญว่าเคยพบกับท่านอาจารย์ก็เลยเรียกท่านอาจารย์ติดมานะครับ ท่านอาจารย์ก็เคยพูดแล้วว่ามีทั้งบทเรียนที่เป็นความเป็นบทเรียนที่จะน่าได้เรียนรู้นะมีความทั้งพ่ายแพ้และชนะ นะ ที่สำคัญนอกจากคณะราษฎรที่วางอิฐก้อนแรกให้เราแล้วเนี่ยที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับปัจจุบันก็คือเป็นบทเรียนให้ ว่าถ้าชนะแล้วถ้าชนะใน ในอำนาจของนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร แต่ต้องระวังอย่างยิ่งที่จะถูกที่จะถูกอำนาจโต้กลับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจที่มาจากประเพณีตกค้างมาจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะก็เลยอยากจะบอกว่า อีกไม่กี่วันเราจะเลือกตั้ง นะ <coughs> ผมต้องขออย่างนี้นะครับขออ่าน ขอวิญญาณและปฏิและปณิธานของคณะราษฎร ได้ช่วยให้เราได้ฝ่ายประชาธิปไตยไม่ระย่อต่อฝ่ายที่คอยฉุดรั้งความเจริญของราษฎร ขอเจตนารมณ์ของคณะราษฎร ในปฐมรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งที่ว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย ได้เป็นจริงขึ้นเทินขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ไชยันต์มาอย่างสูงนะครับผมนั่งฟังแล้วเราเราก็คงเห็นภาพนะฮะตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยมันเป็นการ แข่งกันนะอาจารย์พูดง่ายๆว่าระหว่างกลุ่มที่เป็น กลุ่มอำนาจเก่านะครับกลุ่มประเพณีนะครับกับกลุ่มที่เป็นอำนาจใหม่ในคณะราษฎรอาจารย์ก็ตั้งคำถามว่าเราเรียนรู้อะไรนะครับจากการสู้กันหลายยกนะระหว่างอำนาจสองกลุ่มนี้ จริงๆแล้วในฐานะ ที่ เราดูการเมืองก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลายเวทีดีเบตหรือหลายเวทีวิชาการเนี่ยมักจะเรียกร้องเอากับประชาชนว่าต้องไปเลือกตั้งต้อง ไปนะฮะไปแสดงเจตจำนงนะเรื่องประชาธิปไตย แต่ผมขออนุญาตเวทีนี้นะ เราขอเรียกร้องเอาจาก คนซึ่งมีอำนาจกันแล้วกัน ครับทั้งคนที่คุมการเลือกตั้งเอ่ยนะคนที่ คุมอาวุธอาจารย์ใช้ว่าคนที่คุมอาวุธคนที่ถืออาวุธเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสังคมมันจะมีดุลยภาคได้เนี่ย นะ สังคมต้องไม่เรียกร้องเอาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างประชาชนเราต้องเรียกร้องเอาจากคนที่ สามารถเสียสละอะไรเยอะแยะเลยนะครับโดยที่เขาก็ไม่ได้ นะหลุดไปจากตำแหน่งอะไรมากมายนักนะครับ